สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Seiko Prospex The 1965 Diver Recreation Limited Edition เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ นับว่าเป็นหนึ่งใน wish list ตลอดกาลของผมนะครับ ของแบรนด์ Seiko เลยก็ว่าได้นะครับ คือเฝ้าใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งถ้าเกิด Seiko มีการทำรุ่นนี้ออกมาจริงๆเนี่ย ผมจะซื้อแบบไม่ลังเลเลยนะครับ ซึ่งมันคืออะไรเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมให้ดูกล่องกันก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะ กล่องก็เลยจะมาแบบใหญ่โตเลยนะครับ เป็นรุ่น limited ก็เลยแบบกล่องยาวๆแบบนี้นะ ด้านนอกเป็นกล่องสีขาวนะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยสังเกตดูว่ากล่องเขาจะมาแบบค่อนข้างจะดูแบบเรียบๆดูย้อนยุคนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรือนนี้เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ทำมาเพื่อระลึกถึงนาฬิกาในอดีตนะครับ ก็คือเป็นการ recreation นั่นเอง ดังนั้นหน้าตากล่องโดยภาพรวมก็คืออย่างเงี้ย กล่องแบบ เห็นแล้วก็นึกถึงสมัยก่อนเหมือนกันนะ แล้วก็มีโลโก้ Seiko แล้วก็ Diver Watch แบบนี้นะครับ ดูเรโทรดูย้อนยุคมากๆเลย อันนี้ก็เป็นรายละเอียดตัวกล่องนะครับ โอเค กลับมาดูที่ตัวนาฬิกากันนะ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ ผมขอเล่าเรื่องของที่มาที่ไปของนาฬิกาเรือนนี้ก่อนเลยละกันนะครับ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยย้อนกลับไปในปี 1965 นะครับ ทาง Seiko เองเนี่ยเขาได้มีการเปิดตัวนาฬิกาดำน้ำขึ้นมารุ่นหนึ่งนะ ซึ่งรุ่นนั้นเนี่ยหลายๆคนจะให้nickname หรือว่าชื่อเล่นว่า 62 Mass นะครับ หรือว่า 62 MAS อะไรแบบนั้นนะ ก็แล้วแต่ว่าจะอ่านออกเสียงยังไงนะครับ แต่ผมเนี่ยจะชอบเรียกว่าเป็น 62 Mass นะครับ ง่ายดีนะครับ 62 มันพูดลำบากนิดนึงนะ ลิ้นมันพันกันนะครับ ก็เลยจะขอเรียกเป็นชื่อนี้แล้วกันนะ โดยที่นาฬิการุ่นนั้นเนี่ยถือว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำเรือนแรกของญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งหน้าตาของเขาเนี่ยมันจะมาแนวนี้เลยนะครับ คือเป็นทรงเคสที่มีความ unique มากๆนะ ลักษณะตัว lug จะมาแบบเล็กๆ แล้วก็มีการตัดตัวสายอย่างเงี้ย ตรงที่มันเชื่อมต่อสายมันจะมาเป็นเส้นตรงนะครับ ไม่ได้เป็นทรง lug ที่แบบมันดูมาตรฐานทั่วไป หน้าตาก็จะเป็นขอบ bezel บางๆนะครับ เป็นขอบอลูมิเนียมนะ แล้วก็ดีไซน์ต่างๆนานา ก็คือแบบเป็นนาฬิกาดำน้ำมากๆนะครับ เห็นรูปปั๊บก็จะนึกถึงแบบความเป็นนาฬิกาดำน้ำจากยุคก่อนเลย ซึ่งแน่นอนว่าเรือนนั้นเนี่ยเป็นเรือนแรกของทาง Seiko เองด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดของนาฬิกาดำน้ำทั้งปวงของ Seiko ในปัจจุบันนะครับ ว่าง่ายๆเรือนนั้นคือเรือนแบบตัวปู่ทวดตัวแบบต้นแบบตัวจุดกำเนิดเลยอะถ้าไม่มี 62 Mass เรือนนั้นเนี่ยนาฬิกาดำน้ำใน Seiko ในยุคปัจจุบันเนี่ยหลายๆตัวอาจจะยังไม่ได้เกิดก็ได้นะครับ ดังนั้นก็เลยถือว่ามีความสำคัญมากๆในทางประวัติศาสตร์ของแบรนด์เลยนะ ซึ่งหลังจากปี 1965 เนี่ยแน่นอนว่ามันก็เกิด line up ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกซูโม่ พวก Prospex ซามูไร พวกกระเบน พวกเต่าทั้งหลายนะครับ มันก็มีจุดเริ่มต้นจุดกำเนิดเนี่ยมาจากเรือนนี้นี่แหละ แล้วก็ที่มันผ่านมาเนี่ยทาง Seiko เองก็มีการพยายามจะนำเอาตัว 62 Mass เนี่ยกลับมาทำใหม่หรือว่ากลับมา re-edition ใหม่บ่อยครั้งมากๆนะครับ เราจะเห็นว่ามี Prospex หลายๆเรือนที่เอาดีไซน์ของตัวเคสแบบนี้ที่มันเป็นขาเหลี่ยมๆอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงตัวสายตัดตรงๆอ่ะเอามาทำกันเยอะมากนะ แต่ว่ามันก็เป็นการนำเอากลับมาชนิดที่ว่ามันยังไม่original นะครับเขาอาจจะมีการเพิ่มไซส์ให้มันใหญ่ขึ้นตามยุคสมัยช่วงนั้นที่แบบมันชอบนาฬิกาใหญ่ๆนะครับ หรือว่ามีการปรับสเกลให้ขอบ bezel มันหนาขึ้น ปรับนั่นปรับนี่ คือเรียกว่าที่มันผ่านมามันยังไม่เคยมีการแบบเอามาทั้งดุ้นแบบเหมือนเดิมเป๊ะขนาดนี้มาก่อนอ่ะจะมีใกล้เคียงมากๆก็คือในช่วงหลายปีก่อนจะมีตระกูล SLA นะครับที่แบบหน้าตาใกล้เคียงกันมากๆละเป็นตัว limited ด้วยแต่ว่าขนาด case size ออกมา 40 มิลก็คือใหญ่กว่าเดิมประมาณ 2 มิลนะครับเพราะว่าอาจจะด้วยของตัวเครื่องนะครับอาจจะยังใช้เครื่องที่มันเล็กมากไม่ได้ case size ก็เลยต้องแบบค่อนข้างทำมาใหญ่กว่ารุ่นเดิมนิดนึงคือก็เฉียดไปเฉียดมานะครับเรียกว่าแบบเกือบจะ original ละแต่ก็มีความไม่สุดเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนแรกผมอ่ะเคยจะซื้อรุ่นที่เป็น 40 มิลละนะครับรุ่นสีดำตัวแรกเลยตอนนั้นก็อยากจะกลับไปตามหาละแต่ว่าก็หายากมากนะถือว่าเป็น Seiko เรือนหนึ่งที่คนที่มีอ่ะไม่ค่อยขายกันนะครับเพราะว่าเขาก็จะสะสมกันนะเป็นตัวในตำนานเรือนหนึ่งเลยแบบนี้ผมก็ถอดใจไปทีนึงละนะครับจนกระทั่งล่าสุดนะครับเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะ Seiko ก็มีการเปิดตัว 62 MAS รุ่น Original เอามา Re-edition จนได้นะครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการถอดแบบมาแบบ1ต่อ1ถอดแบบมาใกล้เคียงมากๆนะครับโอเคอาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะเพราะว่าบางจุดก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นนะแต่ว่าถ้าเกิดชอบหน้าตาแบบดั้งเดิมอะ case size แบบเดิม feeling แบบเดิมตัวเนี้ยคือเรียกว่าใกล้ที่สุดเท่าที่เราจะหาได้ละดังนั้นพอมันเปิดตัวมาปั๊บเนี่ยผมก็รีบพุ่งเข้าไปหาเรือนนี้โดยอย่างเร็วเลยนะครับซึ่งไม่ทันนะครับเพื่อนๆคือตอนแรกผมไม่เชื่อเลยนะว่ามันจะไม่ทันพอดีว่านาฬิการุ่นนี้เปิดตัวมาราคาไม่ได้ถูกนะแสนกว่าบาทนะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่า ก็คงไม่น่าจะมีคนมาแย่งเราซื้อเยอะนะเพราะว่า Seiko แสนกว่าบาทอ่ะมันไม่ได้เจอได้ง่ายๆนะครับมันมีแหละแต่ว่าหน้าตาแบบนี้มันไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากถ้าเกิดมองในมุมมองคนนอกอ่ะก็อาจจะรู้สึกว่าไม่น่าจะขายได้เร็วขนาดนั้นอ่ะแต่เอาไปเอามานะครับเพื่อนๆเปิดตัวมาแค่ไม่กี่วันน่ะหมดเกลี้ยงทั่วประเทศไทยเลยผมซื้อไม่ทันผมนี่แบบตกใจมากเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยเอาอีกแล้วนะครับนาฬิกาที่เราอยากได้อ่ะมันไม่ทันอีกละมันต้องมีเหตุฉุกเฉินเหตุอะไรบางอย่างให้เราคลาดกันอยู่เรื่อยเลยแต่จนแล้วจนรอดนะครับผมก็ไปได้มาจากในกลุ่ม Seiko นี่แหละนะครับที่มีคนมาโพสต์ขายนะถือว่าได้เป็นเจ้าของได้มาครอบครองจนได้นะครับคู่แล้วมันไม่แคล้วกันจริงๆนะครับดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมารีวิวให้ดูกันว่านาฬิกา Seiko ที่ราคาแสนกว่าบาทเนี่ยมันเรียกว่ายังไงดีมันจะเรียกว่าคุ้มได้ไหมหรือว่ามันควรจะซื้อไหมหรือว่ามันเหมาะกับใครวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับโอ้โหเกริ่นซะนานเลยนะครับเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะอันดับแรกนะครับมาดูที่ตัวหน้าปัดด้านในกันก่อนเลยนะจะสังเกตเห็นว่าเรือนนี้ทำดีไซน์มาเหมือนกับตัว 1965 Diver ตัว Original มากๆนะครับทั้งขนาด marker ทั้งตัว sizing ตัวการวางตำแหน่งนะครับลักษณะ positioning ทุกอย่างแทบจะเหมือนเดิมเลยจะมีต่างกันจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตัว text ตรงนี้นะครับที่แบบมันจะมีการเปลี่ยนแปลงสเปคการดำน้ำคือจากเดิมอ่ะตัว original อ่ะมันได้150 เมตรนะครับมันจะมีเขียนตรงนี้ว่าเป็น150 เมตรแต่ตัวเนี้ยก็จะเปลี่ยนเป็น Diver 200 เมตรแล้วส่วนด้านล่างเนี่ยรุ่นเดิมมันจะเขียนว่าเป็น Di-Shock 17 Jewel นะครับแต่ว่าตัวปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น Di-Shock 26 Jewel แล้วนะครับก็เรียกว่ามีอัญมณีเพิ่มขึ้นมาประมาณนึงนะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยไม่ได้เป็นนัยยะอะไรนะคือมันไม่ใช่อัญมณีมีค่าอะไรแบบขนาดเหมือนแบบพวกเพชรอะไรแบบนั้นนะครับมันจะเป็นแบบพวกทับทิมเป็นส่วนอัญมณีที่แบบมันสังเคราะห์ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นจุดเชื่อมต่อเป็นจอยจุดหมุนอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะเป็นแบบตัวทำมาเพื่อใช้งานอ่ะไม่ใช่ทำมาเพื่อตกแต่งนะครับ ดังนั้นก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรมากในเรื่องความหรูหรานะ หน้าปัดด้านในก็จะมาโทนสีเทาๆเหมือนกับตัว original มากๆนะครับ ส่วนพวก marker รอบๆเนี่ยก็จะมีความเงาแวววาวที่แบบเวลาเล่นแสงเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ คือความประกายเนี่ยมันทำให้นาฬิกามีกลิ่นอายความดูแพง ดูเป็นนาฬิกามีมูลค่าขึ้นมาได้ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ทำมาได้สวยเลยนะ แต่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความเนี้ยบของตัว marker ตัวการขัดเงาต่างๆนานานะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะว่ายังไม่ได้ทำมันเนี้ยบมากนะ คือเอาจริงตอนแรกผมก็คาดหวังเหมือนกันนะครับว่านาฬิการาคาแสนกว่าบาทเนี่ยของ Seiko อะ marker ต้องขัดมาแบบโหคมกริบไร้ที่ติเหมือนกับพวก Grand Seiko เลยนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆยังพอมีตำหนิหรือว่ามี mark ต่างๆนานาเป็นจุดนั่นจุดนี่อยู่ตรง marker อยู่บ้างนะครับ คือ marker แบบมันยังไม่ได้คมกริบมากอะ่ะ คืออย่างเงี้ยดูด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันยังขัดมาไม่ได้เรียบเนียนมากเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดมองไกลๆคงไม่ได้เห็นอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อนาฬิการาคาหลักแสนมาแล้วอ่ะเราก็เชื่อได้เลยแหละว่าเราคงอยากจะเพ่งเล็งใน detail อยากจะเข้าไปดูถึงความเนียบใกล้ๆเหมือนกับนาฬิกาฝั่ง Swiss นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่า Seiko เรือนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาแนวเนียบนะ คือค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์หลายจุดเหมือนกันที่แบบเออจริงๆทำมาเนียบกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าอันนี้ก็ยังมาแบบไม่ได้ดูละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นจุดแรกนี้เลยเนี่ยเรื่องความเนียบเรื่อง finishing ต่างๆนานา พวก marker ทั้งหลายเนี่ยถ้าเอาไปเทียบนาฬิกาฝั่ง Swiss ที่ราคาใกล้ๆกันอ่ะเอาง่ายๆเลยใกล้ๆตัวหน่อยก็อย่างพวก Tudor นะครับหรือแม้แต่พวก Longines เองอ่ะฝั่งนั้นเนี่ยเผลอๆจะเนี้ยบกว่านี้ประมาณหนึ่งนะครับทั้งๆที่ราคาอาจจะถูกกว่าหรือว่าใกล้ๆกันอ่ะตรงจุดเนี้ยอาจจะยังไม่ใช่เป็นจุดเด่นของเรือนนี้นะแต่ส่วนเรื่องของ lume เนี่ยต้องบอกว่าเรือนนี้ lume นี่คืออลังการมากนะครับเป็น lumibright ที่แบบแค่มองอย่างเดียวก็รู้สึกเขียวละนะครับแล้วก็เวลาเข้าที่มืดเนี่ยคือสว่างวาบขึ้นมาแบบโอ้โหกระแทกตาสว่าง เป็นนาฬิกาดำน้ำชนิดใช้งานจริงจังได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ทำได้ดีนะ ส่วนตัวเครื่องของเรือนนี้นะครับใช้เป็น 6L37 นะ เป็นเครื่องที่พัฒนามาจาก 6L35 นะครับ โดยที่ 6L35 เนี่ยเป็นรุ่นมาตรฐานมากๆ ที่อยู่บนนาฬิการาคาหลักแสนของ Seiko หลายเรือนเลยนะครับ ซึ่งเขาก็มีการนำมาพัฒนาให้มันบางขึ้น แล้วก็สามารถใส่เข้าไปใน case size 38 มิลได้ ก็เลยทำให้นาฬิกาเนี่ยมันกลับสู่รูปแบบทรง original size ดั้งเดิมได้นะ อันนี้ก็เป็นจุดที่แบบทำมาได้ดีนะ ส่วนการใช้งานเนี่ยถือว่าง่ายมากนะครับ เม็ดมะยมเป็น screw down crown นะ สามารถคลายออกมาก่อนนะครับ แล้วก็หมุนขึ้นเนี่ย อันนี้ขึ้นลานด้วยมือได้เลย feeling ก็จะแบบหนืดๆหน่อยนะครับ feeling แบบค่อนข้างจะแน่นหนาเลยนะ รู้สึกแบบมีความแข็งแรงดี ดึงมาทีนึงก็หมุนตั้งวันที่นะครับ แล้วก็ดึงมาทีนึงจนสุดเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลานะครับ ง่ายๆ ประมาณนี้ ใช้งานเสร็จก็ snap กลับเข้าไปนะครับ ส่วนสเปคของตัวเครื่องเนี่ยความแม่นยำนะ วันหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ลบ10 วินาทีถึงบวก 15 วินาทีต่อวันนะครับ แล้วก็การสำรองพลังงานทำได้ 45 ชั่วโมงนะ ซึ่งถือว่าอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าเครื่องมันก็เน้นความบางนะครับ ดังนั้นเรื่อง power reserve เนี่ยมันก็ได้ประมาณแค่ 2 วันน่ะ ซึ่งก็อาจจะต้องใส่ใช้งานบ่อยหน่อยนะ ถ้าเกิดอยากให้มันแบบอยู่ได้ยาวๆไม่ต้องมาขึ้นลานอะไรนะครับ รายละเอียดตัวเครื่องตัวหน้าปัดก็ประมาณนี้ ส่วนต่อมาที่ผมว่าน่าสนใจเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของตัวขอบ bezel ด้านนอกนะครับ คือนาฬิการุ่นนี้เนี่ยรุ่น original เลยขอบมันเป็นแบบขอบอลูมิเนียมนะ ดังนั้นเนี่ยพอเวลามันผ่านมาเนี่ยคืออย่างตอนนี้ก็อายุอานามก็ ถ้าเกิดนับจากปี 65 ก็โอ้โหประมาณ 60 ปีอะไรแบบนี้แล้วนะครับ ดังนั้นขอบอลูมิเนียมที่มันเคยออกมาได้กับรุ่นปีนู้นน่ะมันก็เละละนะครับ รอยขีดข่วนความ fade ความอะไรคือมันยับเลย ซึ่งเขาก็มีการอัปเกรดรุ่นนี้เป็นขอบเซรามิกเงาๆละ ดังนั้นมันก็มีข้อดีในเรื่องการใช้งานระยะยาวนะ คือสมมุติว่าเราใส่เรือนนี้ไปอ่ะอย่างน้อยๆ10 20 ปี 30 ปี มันก็จะไม่ fade หรือว่าไม่มีรอยเละเทะอะไรเหมือนกับขอบอลูมิเนียมในยุคก่อนแล้วนะครับ แล้วก็เราจะได้เรื่องความเงาความแวววาวที่แบบมันก็จะเล่นแสงได้ดีขึ้นนะ ซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่คนชอบนะครับ คืออย่างบางคนน่ะอาจจะรู้สึกว่าอยากจะได้อะไรที่มันแบบ original เหมือนกับตัวต้นแบบเหมือนกับตัวในปี 1965 ไม่อยากแบบได้ของใหม่ๆอ่ะนะครับ คืออยากจะได้นาฬิการุ่นใหม่นี่แหละ แต่ว่าขอหน้าตาแบบเดิมเลย คนเหล่านั้นก็จะไม่ค่อยชอบขอบเซรามิกเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดถามผมนะ ผมเป็นคนฝั่งที่ชอบขอบเซรามิกมากกว่านะครับ เพราะว่าในการใช้งานอ่ะเรารู้สึกว่าเรามีความสบายใจมากกว่า เวลามันเจอรอยขีดข่วน เจอนู่นเจอนี่เข้ามาขูดนิดนึง เราก็แบบมั่นใจได้เลยว่ามันรอดชัวร์มันจะไม่เป็นอะไรชัวร์ๆนะครับ ผมก็ยอมเสียความวินเทจไปนะ แต่ว่าก็แลกมาด้วยการใช้งานจริง จะได้แบบใส่ใช้งานได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้นะครับ ส่วนตัวกระจกก็เป็น sapphire crystal นะครับ แล้วก็มีการตัดแสงได้โอเคนะ คือบางมุมก็เคลียร์ดีนะครับ แต่ว่าด้วยทรงของเขาอะมาในสไตล์ box shape เนี่ยที่มีการยกขึ้นมา อันเนี้ยจะตัดได้ไม่เกลี้ยงอยู่แล้วนะครับ คือผมยังไม่เคยเจอนาฬิกา box shape เรือนไหนที่แบบสามารถตัดได้เกลี้ยง 100%เลย อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีติดมาบ้างแบบเนี้ยนะครับ มีติดมานิดหน่อย แต่ว่าโดยภาพรวมถือว่าน่าพึงพอใจเลยนะ ขอบ bezel ก็หมุนใช้งานเนี่ยโห feeling ตอนหมุนนี่คือแบบหนืดๆแล้วก็smooth แบบผู้ดีมากๆนะครับ คือรู้สึกได้เลยทันทีว่ามันแตกต่างกับนาฬิการาคาแบบหลักหมื่นของ Seiko จริงๆนะไอตัวขอบเนี่ยคืออันนี้ดีกว่ามากๆเลย รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของตัวเคสนะครับ ตัวการ finishing ตัวเนื้อเคสต่างๆ นานาเนี่ย ก็เป็น stainless steel นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นการขัดเงามา ด้านบนก็จะเป็นการขัดลายซาตินนะครับ เป็นลายวงกลมนะ วิ่งวิ่งวนกันไปนะครับ ซึ่งถ้าถามเรื่องความเนี้ยบของเรือนนี้นะ ผมก็ต้องบอกว่ามันอยู่ในระดับแบบพวก Prospex ราคา 4-5 หมื่นอ่ะก็จะได้ละนะครับ ความเนี้ยบประมาณนี้นะ คือมันก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับ Grand Seiko เลยมันขั้นเทพเลยอะไรขนาดนั้นนะครับ อย่างส่วนขัดเงาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอเค มันก็ยังมีความแบบโค้งๆนะครับอย่างเงี้ย คือมันเงานะมันสะท้อนแสงได้ดีมากเลย แต่ว่าระนาบอ่ะมันยังไม่ได้เรียบแบบเป๊ะมากเหมือนกับพวก Grand Seiko ราคาแบบ 2-3 แสนนะครับ ส่วนด้านบนอย่างเงี้ยพวกลายเงี้ยก็อย่างที่เห็นนะว่าเออโอเค สวยดีนะครับ คือถ้าถามว่าคุณภาพเนี่ยมันสมกับราคาแสนกว่าบาทไหม ผมอาจจะต้องตอบว่ายังไม่ถึงขั้นนั้นนะ คือในงบประมาณแสนกว่าบาทเนี่ย ถ้าเกิดเราไปฝั่ง Swiss นะ คุณภาพการขัดนี่คือจะเวอร์กว่านี้อีกประมาณหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเหมือนกับว่าเขาอาจจะเน้นลวดลายให้แบบมันยังดูวินเทจดูย้อนยุคอยู่บ้างนะครับ ไม่ได้ดูแบบทันสมัยมากเกินไป มันก็เลยจะมีความดิบๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ส่วนเชื่อมต่ออย่างเงี้ย ส่วนขัดด้านเชื่อมต่อขัดเงาอะเวลาเอานิ้วลูบๆดูอะมันจะมีความแบบเป็น สากๆนิดนึงรู้สึกถึงเหลี่ยมสันที่แบบยังไม่ได้คมกริบเรียบเนียนมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น detail เรื่องการขัดเงานะ โดยภาพรวมถ้าเกิดมองระยะใช้งานถือว่าสวยแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาโดย detail โดยความใกล้ๆ close up แล้วเนี่ย ว่ากันตามตรงก็ยังสู้นาฬิกา Swiss อย่างพวก Tudor ราคาแสนกว่าบาท อันนี้ยังสู้ไม่ได้นะครับ ส่วนด้านข้างตรงเม็ดมะยมมีโลโก้ Seiko มาตรงนี้นะ แล้วก็สามารถถอดสายได้โดยง่ายเลยนะครับ ส่วนขนาด case size ก็แน่นอนนะครับ เป็นไซส์ที่หลายคนแบบเฝ้ารอเลยอยู่ที่ประมาณ 38 มิล ความหนาเนี่ยอยู่ที่ 12.7 มิลนะครับ ส่วน lug to lug เรือนนี้ใส่ง่ายมากนะ เพราะว่าแบบทรงขาไม่ได้ยื่นเลยเลย อยู่ที่ประมาณ 46 มิลเท่านั้น ส่วนฝาหลังก็เป็นโลโก้ปลาโลมาแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นโลโก้แบบดั้งเดิมเลยนะ ถ้าเกิดเราไปดูในการรุ่นเก่ารุ่นก่อนหน้านี้นะเขาก็จะมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ คือทำมาได้ใกล้เคียงกับตัวเดิม แล้วก็ดูย้อนยุคมากๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างตัวนี้มีเขียนบอกไว้ด้วยว่าเป็น made in Japan นะครับ เรือนี้ก็ผลิตญี่ปุ่นเลย ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่มันแพงด้วยนะ เพราะว่าก็ทำในญี่ปุ่นอ่ะ ค่าแรงเขาก็สูงกว่าทำในแบบจีนหรือว่าในเอเชียอื่นๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนน้ำหนักของเรือนี้นะครับชั่งออกมาอยู่ที่ประมาณ 90 กรัม มาดูส่วนของสายกันบ้างนะครับ ตัวสายเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่คนรีวิวต่างประเทศอ่ะใน YouTube ทั้งหลายหรือว่าในเว็บไซต์อ่ะเขาค่อนข้างติกันเยอะนะ คือเขาบอกว่าสายมีความแข็งนะครับ ดูแบบไม่อ่อนไม่ smooth ดูไม่เรียบเนียนเลยนะครับ ดูแบบมีความสมบุกสมบันไปหน่อย ซึ่งพอผมมาจับดูปั๊บเนี่ยผมก็ ไม่ได้คิดขนาดนั้นนะ คือสายอะโอเคแข็งจริงนะครับ คือแบบมันไม่ได้นิ่มแบบเป็นซิลิโคนอ่อนๆเลย แต่ผมมองว่าคุณภาพความลื่นความแบบ finishing ทั้งหลายอ่ะมันผลิตมาดีมากนะ แล้วก็หน้าตามันเหมือนตัว original แบบดั้งเดิมมากๆด้วยนะครับ ผมโอเคกับสายแบบนี้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ คือก็เข้าใจแหละว่าสายเนี่ยมันแบบทำมาเพื่อเน้นการดำน้ำจริงจังอ่ะ ดังนั้นถ้าเกิดสายซิลิโคนพวกเนี้ยมันนิ่มเกินไปอ่ะ ระยะยาวอ่ะมันอาจจะมีปัญหาหรือมีการขาดหรือมีการแบบบิดเบี้ยวหรือว่าหนืดหรือเกิดอะไร something ขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณภาพความแข็งแรงเป็นแบบนี้นะครับ ผมว่าใช้งานได้ยาวกว่านะ ถ้าเกิดเอาเรื่องความทนทานตัวนี้น่าจะชนะเลยนะครับ ก็เลยสุดท้ายไม่ได้ติดอะไรนะ แล้วก็สายเนี่ยมีจุดหนึ่งที่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยก็คือ เวลาเราลูบด้านบนน่ะมันจะเป็น feeling แบบหนืดนะครับ คือหนืดๆเหมือนกับสายยางทั่วไปอ่ะเพื่อนๆน่าจะนึกออกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราพลิกมาลูบด้านล่าง อันนี้จะลื่นเหมือนมีคนมาทาแป้งเลย คือลื่นมาก ลื่นจนงงเลยว่าเฮ้ย เขาใช้เทคนิคอะไรถึงทำให้ด้านบนมันหนืดได้และด้านล่างมันลื่นได้ขนาดนี้ อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของตัว texture นะครับ ตัวลายของตัวสายที่ด้านบนจะเป็นลายอย่างเงี้ย เหมือนเป็นลายสานเคฟลาร์แต่ด้านล่างเนี่ยก็จะมาเป็นลายแบบเหมือนเป็นลายสี่เหลี่ยมเรขาคณิตอย่างเงี้ย แล้วก็ลูบไปปั๊บมันแบบโอ้โห smooth มากนะครับ ดังนั้นเวลาใส่บนข้อเรือนนี้คือสบายแบบสบายเวอร์เลยนะ ต้องบอกเลยว่าตัวสายเนี่ยทำมาดีนะ ผมแบบเห็นต่างกับคนต่างประเทศประมาณหนึ่งนะครับ ส่วนตัว buckle ก็จะมาเป็นสีเงินแบบนี้ ซึ่งสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่า buckle เนี่ยดีไซน์ทรงมาดีมากนะ คือ buckle ที่ดีควรทำทรงแบบนี้นะ ก็คือจุดหมุนของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านล่างนิดนึง แล้วก็ตัวที่เอาไว้เกี่ยวสายอ่ะมันจะยกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ใช้งานจริงอ่ะสายอ่ะมันจะมีการซ้อน layer กันแล้วมันจะยกสูงขึ้นมา ดังนั้นถ้าเกิด buckle แบบไม่ได้ทำทรงแบบนี้มาเนี่ยตรงเนี้ยตรงปลายตรงเนี้ยมันจะยื่นขึ้นมาเชิดขึ้นมาเยอะนะครับเพื่อนๆน่าจะพอนึกออกนะดังนั้น buckle ทรงแบบเนี้ยที่มันมีการยกขึ้นมาอยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้มันเนียนตากว่ามากๆนะครับเวลาอยู่บนข้อมือนะซึ่งตอนแรกผมก็หาโลโก้ Seiko ไม่เจอนะครับก็คิดว่าเฮ้ยทำไม buckle ไม่มีโลโก้ Seiko เนี่ยมันมาซ่อนอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับอันนี้แปลกมากเลยที่แบบซ่อนมาอยู่ตรงนี้นะมองแทบไม่เห็นเลยส่วนตัวที่รัดสายเนี่ยอันนี้ก็เป็น detail อย่างหนึ่งที่แปลกตาดีนะครับเพราะว่าให้มันเป็นสีดำซึ่ง buckle อ่ะมันเป็นสีเงินนะครับอันนี้สีดำแบบเคลือบ DLC มาก็เท่ดีนะดูแบบกลืนๆดีนะครับ มาลองขึ้นข้อกันเลยดีกว่านะครับข้อมือ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับบอกเลยว่าใส่ได้สบายอยู่แล้วนะครับเพราะรูเนี่ยให้มาเยอะมากรูเนี่ยสามารถใส่ได้ถึงขนาดข้อมือ 4 นิ้วถ้วนเลยนะใส่รูสุดท้ายอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าปลายฝั่งเนี้ยมันอาจจะเลยขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับดังนั้นก็แนะนำว่าข้อมือประมาณสัก 5 นิ้ว 5.5 นิ้วเป็นต้นไปน่าจะดีกว่านะครับอย่างข้อมือ 5.5 นิ้วของผมเนี่ยปลายฝั่งเนี้ยมันเหมือนจะเลยมานิดนึงละนะครับแต่ว่าก็ยังดูเนียนตาอยู่เพราะว่ามันก็แบบโอเคอ่ะมันเป็นสีดำๆก็ดูกลืนๆดีนะครับแต่ถ้าเกิดเล็กกว่านี้ก็อาจจะเริ่มเกะกะลูกตาละนะครับอันนี้แนะนำเป็นข้อมือ 5.5 นิ้วหรือ 6 นิ้วเป็นต้นไปก็น่าจะ fitting ได้ดีขึ้นนะอยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเรือนนี้เป็น Seiko เรือนหนึ่งที่ผมใส่บ่อยมากๆนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าผมอยากได้มานานละแล้วก็ค่อนข้างจะชอบรูปทรงอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบตัดเหลี่ยมๆขาเหลี่ยมๆคือผมชอบนาฬิกาคมๆเหลี่ยมๆอยู่แล้วอะดังนั้นเรียกว่าเรือนนี้คือตอบโจทย์ของผมมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับว่าเรือนนี้มันเป็นไซส์38 มิลแต่สังเกตนิดนึงนะความกลางบนล่างเนี่ยจริงๆขนาด lug to lug มันไม่ได้กลางอะไรมากนะครับแต่ด้วยทรงเคสเขาอะทรงมันค่อนข้างจะแบบแบนอะมองจากด้านบนมันจะแบบเหมือนเป็นตัว H นะครับก็คือมีหูบนหูล่างดังนั้นเวลาอยู่บนข้อเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เล็กอย่างที่เราคิดไว้นะครับคือตัวเลขมันอาจจะหลอกตาเราอะแต่ว่าเวลาใส่ใช้งานจริงอะอย่าง38มิลบนข้อมือผมอะมันค่อนข้างจะแบบพอดีพอดีละนะครับเผลอๆเนี่ยผมสามารถใส่ได้ถึงประมาณ36มิลด้วยซ้ำนะถ้าเกิดมาเป็นทรงแบบนี้นะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรือนที่ขนาดดูไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าเพื่อนๆสามารถใส่ได้แบบเต็มข้อได้โอเคอย่างคนข้อมือ 6.5 นิ้วหรือ 7 นิ้วอ่ะก็ใส่ได้สบายมากนะครับคือผมเห็นฝรั่งหลายๆคนน่ะที่ข้อมือแบบ 6-7 นิ้วใหญ่ๆเลยอ่ะใส่เรือนนี้กันแบบชิลมากเลยนะครับเพราะว่ารูสายทำมาเยอะอยู่แล้วนะครับรูมีมาให้ถึงแบบไปปลายฝั่งนี้เลยนะครับดังนั้นข้อมือใหญ่ขนาดไหนก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นทรงที่ค่อนข้างจะ unique เลยแล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งในทรงที่มันค่อนข้างมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครมากๆของตระกูลนาฬิกาดำน้ำเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแน่นอนนะพูดถึงนาฬิกาดำน้ำเนี่ยเราจะเห็นภาพเดียวกันเลยก็คือภาพสไตล์ Rolex Submariner นะครับทรงมาแบบนั้น bezel แบบนั้น feeling แบบนั้นเลยแต่ว่า Seiko เนี่ยก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่พยายามจะทำนาฬิกาดำน้ำที่ทรงมัน unique ไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะซึ่งจุดเริ่มต้นของความ unique ความไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยมันมาจากไหน มันก็มาจากเรือนนี้นี่แหละนะครับดังนั้นเวลาผมใส่เรือนนี้ที่ไรอ่ะผมรู้สึกภูมิใจมากเลยรู้สึกภูมิใจที่ได้ใส่นาฬิกาที่เป็นหนึ่งในตำนานที่มันก่อเกิดนาฬิกาทุกเรือนที่เป็นตระกูลดำน้ำของ Seiko ในยุคปัจจุบันนะครับเรียกว่าใส่ตัวตำนานอะว่าง่ายๆนะครับคือแบบฟินมากนะครับใส่ทีไรก็แบบโหอยากจะเอาไปให้เพื่อนๆคนที่เป็นแฟน Seiko ได้เชยชมได้มานั่งดูได้มานั่งเล่าเรื่องราวต่างๆนานาแบบสุดๆเลยนะครับแล้วก็เนี่ยให้ดูตรงนี้ buckle อย่างที่บอกไปนะพอมันเป็นดีไซน์แบบเมื่อกี้มันจะแบบไม่ได้ดู buckle ดูยื่นดูมีการเชิดขึ้นมาเห็นตัวเนื้อ buckle หนามากอะดีไซน์ตัว buckle ทำมาได้ดีมากนะอันนี้ชื่นชมเลยส่วนตัวที่สายเนี่ยพอขึ้นข้อปั๊บผมก็เลยเข้าใจนะครับว่าเขาคงดีไซน์มาให้แบบมันดูเนียนไปกับตัวสายอะ่ะเพราะว่า buckle มันอยู่ฝั่งนี้ละนะครับมันก็จะเป็นคู่กับตัวเรือนเงาเงาเงินเงินแบบนี้แต่ถ้าเกิดเวลาคนมองมาจากด้านนอกเนี่ยก็จะเห็นตัวสายสีดำๆแล้วก็ buckle สีดำผสมกันนะครับก็เลยดูเนียนตาขึ้นประมาณหนึ่งนะไม่ได้ดูแบบกระโดดขึ้นมามากก็เป็นการจับคู่ได้ดีนะครับเข้าใจเลือกมากๆเลยตรงจุดนี้โดยภาพรวมถือว่าชอบเลยแหละนะครับคือทั้งเรื่อง story เรื่องตำนานต่างๆนานาเรื่องความเป็น number one อย่างเงี้ยมันทำให้นาฬิกาเรือนนี้มันพิเศษในมุมมองของผมมากๆอยู่แล้วนะครับก็ขึ้นหิ้งลูกรักตลอดกาลเรือนหนึ่งของ Seiko เลยก็ว่าได้นะสำหรับเรือนนี้ส่วนเรื่องประเด็นของความคุ้มค่านะครับด้วยความที่เรือนี้เนี่ยราคาค่าตัวเนี่ยอันนี้เอาป้ายมาให้ดูนะ 138,000 บาทนะครับและหลายคนก็จะบ่นกันระงมเลยนะครับว่าโอ้โหทำไม Seiko ตั้งมาราคานี้นะครับคือถ้าเกิดนาฬิกามันเทพขนาดนี้มันสวยขนาดนี้อ่ะทำไมแบบไม่ขายแบบสัก 50,000 60,000 นะแล้วก็ทำมาเยอะๆหน่อยนะครับคือจะได้แบบคนซื้อกันเยอะๆอ่ะซึ่งเอาจริงๆตัวเลขของเรือนี้ที่ผลิตมาเนี่ย 1,965 เรือนนะครับเป็น limited นะแต่ผลิตมาเกือบ 2,000 เรือนแล้วก็ราคาแสนกว่าบาทซึ่งฟังจากตัวเลขแล้วปั๊บเนี่ยอย่างที่บอกไปอ่ะผมไม่เคยคิดว่ามันจะขายหมดหรือว่าต้องมาแย่งชิงต้องมาหาซื้อแบบราคาข้างนอก shop อะไรแบบนี้นะครับผมไม่เคยมีมุมมองนั้นเลยอ่ะแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับหมายความว่านาฬิกาเรือนนี้เนี่ยต่อให้มันฟังดูแพงเวอร์ดูแพงแบบไม่ make sense เลยนะครับดูแบบเอาถ้าเกิดเทียบกับ finishing เทียบกับเรื่องคุณภาพการขัดเงาความเนี้ยบทั้งหลายอ่ะยังสู้นาฬิกา Swiss ที่ราคาใกล้เคียงกันไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วมันขายหมดครับเพื่อนๆหมายความว่าเรือนนี้เนี่ยมันทำออกมาโดยที่รู้จุดยืนอะว่ามันทำมาเพื่อใครอะนะครับซึ่งแน่นอนนะครับคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรือนนี้จริงๆเลยก็คือคนที่เป็นแฟน Seiko แบบตัวยงอะตัวยงชนิดที่ว่าแบบสะสม Seiko มาเยอะมากนะครับคือมีนาฬิกา Seiko หลายเรือนและ Seiko เนี่ยโอเคเรือนนึงมันอาจจะราคาประมาณสัก 10,000 20,000 30,000 40,000 ใช่ไหมครับราคาหลักหมื่นแต่คนที่สะสม Seiko สมมติว่ามีประมาณ50เรือนเนี่ยมันก็ประมาณล้านหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆหมายความว่านักสะสมตัวจริงอ่ะแบบที่มีนาฬิกา Seiko เยอะๆน่ะสามารถ afford หรือว่ารับได้กับนาฬิการาคาหลักแสนกว่าอยู่แล้วถ้ามัน make sense แล้วก็มันมีคุณค่ามากพอดังนั้น Seiko เองผมว่าเขาน่าจะรู้แหละว่าถ้าเกิดเขาเอาตัวในตำนานจริงๆอ่ะในปี 1965 รุ่นที่แบบเป็น Father of the Father ตัวแบบตัวพ่อตัวตำนานอ่ะกลับมาจริงๆและในขนาดดั้งเดิมมากๆแล้วก็แบบ เห็นปั๊บนักสะสมปัจจุบันนึกถึงตัวในอดีตทันทีอ่ะยังไงก็น่าจะขายได้นะครับเพราะว่าคนก็จะพร้อมจ่ายแน่ๆต่อให้แบบราคามันจะไม่ make sense ขนาดไหนก็ตามนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้ผลลัพธ์แบบนั้นจริงๆนะก็คือคนที่เป็นแฟน Seiko จริงๆอ่ะยังไงเห็นเรือนนี้แล้วก็ต้องเก็บไว้อ่ะอย่างผมเองอ่ะผมก็เป็นแฟน Seiko แล้วก็เห็นเรือนนี้ปั๊บผมก็ ราคาเท่าไหร่ผมก็ต้องซื้อนะครับต่อให้เขาตั้งมา 200,000 ผมก็จำเป็นจะต้องซื้อไว้อะเหมือนเป็นไฟบังคับอะอารมณ์เหมือนที่ G-Shock เอาตัว DW 5600อะมาทำเป็นตัว MRG อะแล้วก็ขายแสนกว่าบาทอะซึ่งคนก็แบบโห G-Shock แสนกว่าบาทแต่ว่าสุดท้ายขายหมดเกลี้ยงเลยนะครับยอดจองถล่มทลายขายดิบขายดีมากๆเหตุผลเดียวกันเลยนะครับก็คือเขาทำมาเพื่อเสิร์ฟกลุ่มคนที่เป็นแฟนตัวแท้แฟนตัวยงจริงๆที่สามารถจ่ายเงินแสนกว่าบาทได้โดยที่แบบไม่ได้คิดอะไรมากอะอารมณ์แบบของมันต้องมีเป็นไฟบังคับอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นนาฬิกาที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน Seiko จริงๆแล้วแบบอยากจะได้ตัวต้นแบบตัวต้นตำรับของนาฬิกาดำน้ำของตระกูล Seiko ทุกเรือนในปัจจุบันจริงๆอ่ะตัวเนี้ยก็ถือว่าเป็นการย้อนอดีตได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่ Seiko จะทำให้เราได้นะครับใครที่อยากได้ก็ลองไปหาข้อมูลลองไปหาซื้อกันดูนะเพราะว่าตอนนี้ในเว็บไซต์หรือว่าบูติกออนไลน์ในช็อปเนี่ยมันไม่มีขายละนะครับถ้าจะพอมีเหลืออยู่บ้างเนี่ยน่าจะไปอยู่ที่ตัวแทนในประเทศไทยตามตู้อะไรแบบนี้นะครับยังไงก็ลองไปดูกันนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ